อุ้ย ดอกแรกเด้อจ้ะ ของมื้อนี้เด้อ นี่งามๆ เลย หมานแล้วจ้า ยังเห็น อุ้ย สองดอกตัวนี้ อุ้ย เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย ปาดติโถ งามแท้ หมานบ่ เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่ดอกเห็ดดอกนี้ เบิ่งแหน่ จุบุจิบิเลยจ้ะ ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเลาะป่าบ้านเปือยอีกคือเก่าแล้วพี่น้องจ้า มาพ้อกันในวันที่ 21 พฤษภาคม 65 เนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นไปติดตามนำกันเบิ่งว่าสิได้เต็มกะต่าบ่เนาะมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดก็เริ่มวายแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปลุ้นกันเลยจ้า อุ้ย ลงรถมาก็หมานโลดจ้าพี่น้องจ้า เห็ดไข่ดอกแรกแหกหมานบาดนี้ โอ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะ นี่มันหมานเด้อมื้อนี้พี่น้อง ไปลุ้นซอยกันเด้อ โอ้ย งามๆ งามๆ พี่น้อง อีกดอกจ้า อุ้ย มันหมาน มันหมานพี่น้อง ดอกที่สอง เห็ดของเห็ดไข่มื้อนี้ จักสิได้เต็มตาบ่เต็มตาจั่งใด ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ นั่น งามๆ อ่ะ เก็บเห็ดผึ้งขาวบาดนี้พี่น้อง พออยู่นี่หลายดอกอยู่ งามแฮง โอ้ย เห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง เมื่อคืนอยู่ป่าฝนบ่ตกพี่น้อง สิไคๆ แหน่ <laughs> บ่เปียกปานใด ดอกงามๆ เลยจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง งามเนาะจ้ะ อุ้ย ดอกงามแฮง เห็ดผึ้งข้าวจี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งนะ เห็ดขาลายจ้ะพี่น้อง พี้ดอกหนึ่งจ้ะ พี้ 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 เอาดอกนี้ก่อนเนาะ โอ้ย ลืมใส่ถุงมือจ้ะพี่น้อง <laughs> ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกสอง พอได้เลาะหาอยู่ จักมีจักดอกก็บ่ฮู้ ขาลายดอกนี้แบบสวยเลยจ้ะ สุดยอดเลย กำลังเข้าป่าเด้พี่น้อง บ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ เสียแล้วเสียม <laughs> ไปเหี่ยอยู่แจใดเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาใส่เสื้อเอี่ยมมาอย่างดีเลยพี่น้อง นี่มันเหี่ยตอนนั่ง <laughs> โอ้ย คักเนาะ จักไปเฮ็ดเหี่ยไสพี่น้อง เอาใส่เสื้อเอี่ยมมาแหม <laughs> มาส่องเบิ่ง เอาเสียมข่อยไปไสว่าซั่น โอ้ย ขาขาวๆ เลยพี่น้องจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่ดอกเห็ดดอกนี้ เบิ่งแหน่ จุบุจิบิเลยจ้ะ เอ้ย ขันสุดเลย กรอบๆ กรุบๆ เลยจ้ะ มันจ้ะ อุ้ย งามพะโล้ งามพะโล้พะง่าย โพน ดอกน้อยๆ ตะเปาะกำลังออกจ้ะ เห็ดตับเต่า ออกดอกน้อยๆ จ้า นี่ๆๆ ออกอีกรอบละ ผึ้งข้าวนะ เมื่อวานก็มาไม่เจอนะเนี่ยนะ โอ้ย ถึงบ่เนาะพี่น้องจ้า อยู่เวิ้งเดียวกันนี่แหละพี่น้อง จักเห็ดหยังแหน่ สมกันอยู่ เมื่อวานก็มาได้แถวนี้ เห็ดเผิ้งสาดสองสามดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ มื้อนี้เห็นแต่จีมันพี่น้อง เอาบ่ได้ งามบ่ อุ้ย เผิ้งแง่งามแฮงดอกนี่ อุ้ย ดอกแรกเด้อจ้ะ ของมื้อนี้เด้อ นี่งามๆ เลย พี่น้อง ไปๆ ไปเก็บกัน หมานแล้วจ้า ยังเห็น อุ้ย สองดอกตัวนี้ มันหมานจ้า มันหมาน สองดอก สองดอกพี่น้อง พี่น้อง ป่าเฮาเพิ่นเลยเบิ่งแต่เห็ดเบื่อ เพิ่นบ่เบิ่งเห็ดกิน หลายดอกเลยจ้ะ อยู่นี่ บ่ได้เข้ามา โอ้ย จนเฒ่าละพี่น้อง เอ้ย จะบ่ให้ข่อย มันก็งามอยู่เด้อ นี่เด้อ อุ้ย เห็ดเผิ้งแง่พี่น้อง เห็ดเผิ้งแง่อีหยังสิมาดอกใหญ่แท้ เบิ่งแหน่ ว่าแม่นเห็ดเผิ้งอันเขาเอาโลด ดอกน้อยๆ มันก็ดอกใหญ่อยู่เด้ ป๊าดติโถ ดอกใหญ่ดอกงามคักเนาะจ้ะ สุดเทื่อมีแต่หลอดๆ ปีนี้งามเนาะ มีอีกบ่ บ่กล้วยดอกน้อยมัน โอ้ เพิ่นคือบานนี่จากข่อยพี่น้อง เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง งามๆ เลย มีจูมเดียวนี่บ่ บ่ทันได้หาหมู่หาพวกเพิ่นอยู่ อุ้ย ดอกงามๆ เลย หมานๆ จ้า โอ้ย แต่คือบ่ท่าข่อยแน่ คือบ่ท่าข่อยแน่ บ่ได้ขึ้นมาข้างบน มารอบก่อนก็บ่ได้มาข้างบนจักเทื่อพี่น้อง วนแต่อยู่ข้างล่าง หมู่เพิ่นขึ้นมาข้างบนจนลงไปทัน <laughs> เอาละเด้อพี่น้อง ว่าแต่เห็ดมันเฒ่า ว่าเห็ดเผิ้งเขาออกหลายมื้อแล้ว เบิ่งแหน่ล่ะ ดอกตุ่มๆ เพิ่นกำลังออกก็มีอยู่ งามๆ เด้อจ้ะ มื้อนี้บ่มีอีกบ่ฮู้จ้ะ ดอกงามๆ จังซี้แหม เก็บเห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง งาม บ่พ้อเนาะพี่น้อง บ่พ้อเน่าถิ่มแท้ๆ เลย เห็ดขี้ไก่เดือนจ้ะ โอ้ย ข้อยเก็บเห็ดขี้ไก่เดือน ข้อยบ่เห็นเห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง พี้ดอกหนึ่ง บัดนี้พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ เก็บกันเลยจ้ะ น้อยก็มีจ้ะพี่น้อง เอาไปตองปกไว้คือเก่าก่อน เก็บดอกนี้เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดขา งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดขี้ไก่เดือนก็มี เห็ดเผิ้งสาดก็มี โอ้ย หมานตัวเนาะพี่น้อง ผึ้งขาวหนึ่งดอก หมู่มันอยู่ไสเนาะ ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวานบ่หรือเห็ดเผิ้งขมนี่ หือ คืองามแท้ อุ้ย เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย ป๊าด ติโถ งามแท้ อุ้ย ขาเป็นขาเลยจ้ะ งามงามงาม อีกดอกจ้า ดอกน้อยแท้ ไสเนาะ หมู่เพิ่นอยู่ไสเนาะ น้องเอ้ย ข้อยเก็บเห็ดเผิ้งสามสี่ดอก ว่างหันงอกขึ้นมา พ้อเห็ดไข่อยู่นี่สองดอก ข้างๆ ทางพี้อีกดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่งพี่น้อง มาเก็บ เก็บ เก็บ หมานบ่ <laughs> หมานแล้วตัวเนาะ พี้อีกจุ่มหนึ่งจ้า มันหมาน มันหมาน นี่ข้อยก็เอาเสียมแหลกเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ยายกระต่ายใหญ่นี่จะเป็นโหดเป็นโพ เดี๋ยวเห็ดเกือบสิเต็มกระต่าแล้วพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บกันเลยจ้า มื้อนี้ยายกระต่ายใหญ่มานะพี่น้อง เห็ดไข่สองโพนข้างๆ กันนี่ได้หลายดอกเลย เพิ่นว่าเห็ดเบื่อบ่พี่น้อง เพิ่นมานี่แหม มันคือบ่เอา นี่ติล่ะ ดอกเห็ดพี่น้อง พี้ ตาจ้ะ ใส่ตาพี่น้อง อุ้ย ดอกเห็ดปุจิปิเลยจ้ะ มันซ่อนมาข่อยบ่ พุ้นน่ะ นะ งามๆ อีกดอกจ้ะ ผึ้งแย้จ้ะ งามเนาะ ป่านี่ ตูมเนาะ เห็นแต่ดอกบานเนาะ แม่ล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวจี่ดอกนี่ จี่ใหม่โพดบ่ หลงตินี่ เบิ่งแน่ <laughs> ดำปีๆ เลย สิแซ่บอยู่บ่ โอ้ย งามๆ จ้ะ ดำอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยามแกงอะ เพิ่นก็ยำปุดๆ ดีคือหยังนี่ เห็ดเผิ้งข้าวจี่นี่แหม แกงแล้วก็ดำปีๆ คือถ่านนี่ล่ะ สร้างบ่เป็นหมู่เป็นหยังเนาะจ้ะ หม่องละดอกสองดอก โอ้ย งามคักเนาะ นี่แหม ได้หลายดอกแล้วจ้ะ นะ อยู่นำหมู่เด้อ เห็ดผึ้งแย้งามๆ จ้า ยังสวยเลย เห็ดผึ้งแย้ดอกนี้จ้ะ ดอกนุ่มๆ เลย ผึ้งแย้งามๆ อีกแล้วจ้ะ เบิ่งนะคะ ผึ้งเขาพี่น้อง จุ่มๆ เลยดอกนี้เนาะ ถ้าได้เลาะหาหมู่มันอยู่ เห็ดเผิ้งสาด หมู่มันเนาะ ขาจ่อยๆ ขาดำ โอ้ย พ้อแต่ดอกบานๆ เนาะ พี่น้องเพิ่นบ่กิน เพิ่นตีถิ่มกับปานนั่น หมานเห็ดขี้เถ้าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง พู้น พู้น ย้ายไปพู้นเลยจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยแนมเห็นแต่เห็ดขี้เถ้า มาเบิ่ง มาเบิ่งอีหยังบาดทางพี้ เห็ดละโงกบานอยู่นี่สองดอก ข้อยแนมบ่เห็นแหม โอ้ย สายตา นะจ๊ะ ข้อยสิพาไปเอาเห็ดละโงก สองดอกเลยจ้า น่าสิตุ่มๆ เนี่ยเนาะ เจ้าบานบ่ถ่าข่อยพอเม็ด อีดอกตูมกำลังงะๆ งามๆ โอ้ย เห็ดอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย ขมหรือหวานเนาะ โอ้ย นี่เห็ดเผิ้งแย้ดอกนี่ งามๆ จ้ะ พุ้นอีกดอกหนึ่ง อู้ ใหญ่แฮงดอกนั่น โอ้ งามแฮงจ้ะ หมุนเอาบ่ทันได้อยู่พี่น้อง <laughs> อ้อจ้ะ พี่น้อง เห็ดละโงก ว้าย มาออกอยู่ผู้เดียว เห็ดละโงกจ้ะ เห็ดละโงกขาวพี่น้อง นั่น ใส่ละหมู่เพิ่น อุ้ย ดอกตะเปาะตะแปะเนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะ เห็ดเผิ้งหวานบ่พี่น้อง หรือเห็ดเผิ้งขม สมาอยู่จั่งซี้ โอ้ย สมาตำติดดินแท้พี่น้อง ได้เห็ดเต็มตาเต็มบุงก็ออกจากป่าเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เมื่อยหาวหาบแล้ว ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายกะต่าใหญ่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน หมู่เพิ่นทานแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ป๊าดติโถ เบิ่งได้เห็ด เห็ดของไผล่ะนี่
เอาสิบิดไป
ไปไป หมานหมานพี่น้อง ลูกมันบ่นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง หมานอยู่จ้า หมานอยู่ จ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดละโงก เห็ดไข่
หลายแน่แต่เห็ดถ่าน
จอด โอ้ มื้อนี้เล่นของดำเนาะ มื้ออื่นไปไส
เข้าค่าย
เข้าค่ายลูกเสือบ่ ไปสิเอาครกเอาสากแบ่งกันเด้อ <laughs> ไปไป เมือบาดนี้ ได้หาบเลยยังวะ